สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ M Titan นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Titan RX Max นะครับ คันนี้ส่งไปชลบุรีนะครับ ลูกค้าสั่งติดตั้งของแต่งไฟก็จะมีเป็นบอร์ดไฟ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบแต่งนะครับ คันนี้จบไปประมาณ สี่หมื่น บาทครับ ลูกค้าบอกว่าขอคลิปรีวิวได้ไหมครับ เพราะว่าที่บ้านหาว่าบ้าครับซื้อสกูตเตอร์คันละ สี่หมื่น บาท เดี๋ยวไปดูกันครับว่า RX Max มันจะเจ๋งยังไงทำไมราคาถึงตั้ง สี่หมื่น บาท เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับหมายใกล้ครับผมกล้อง ต้องบอกก่อนนะครับว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า Titan RX Max โมเดล สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เป็นหน้าจอสแกนคีย์การ์ดแบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องให้ดูนะ ปิดเครื่องเสร็จปุ๊บผมเปิด มันจะขึ้นว่าการ์ดใช่ไหมเราก็แปะ สำหรับหน้าจอแบบสแกนคีย์การ์ดแบบ เอ็น เอฟ ซี ก็จะมีแบรนด์เรานะครับ ที่นำเข้ามาใช้กับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ต่อไปในอนาคตนะครับ เราจะทำให้ใช้ เอ็น เอฟ ซี จากโทรศัพท์มือถือสแกนที่หน้าจอได้ด้วยครับผมอ่ะทีนี้เราไปดูกันนะครับว่า มัน มี option อะไรบ้าง อ่าจะมีหน้าจอจะมีเกียร์หนึ่ง สอง สามให้ให้เลือกเล่นครับ แล้วก็มีโหมดพารามิเตอร์ข้างในด้วยนะ สามารถตั้ง ตั้งข้างในได้อีก ในส่วนเนี้ยผมมีสอนแล้วนะครับในช่อง YouTube ของเรา ลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับอ่ะผมกดออกครับผม เป็นตั้งค่าพารามิเตอร์เชิงลึกในหน้าจอนะครับอ่าทีนี้ RX Max เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นขับเคลื่อนแบบสองล้อนะครับล้อหน้าล้อหลังคล้ายๆรถ โฟร์ wheel ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าเราไม่กดปุ่มแดงนะมันจะเร่งล้อหลังล้อเดียวเห็นไหม เห็นไหม พอเรากดปุ่มแดงนะครับ มันจะขับเคลื่อนทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย ส่งผลให้แรงบิดสูงขึ้นครับผมกำลังได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เราขับขี่รถได้เร็วขึ้นนะครับอ่ะดูนะครับความเร็วครับผมนี่แบตเตอรี่ยังไม่เต็มนะครับได้ แปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าลงพื้นน่ะตัวนี้เราลองกันมาแล้วครับ ได้ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส นะครับ หน้าไมล์ก็จะขึ้นอยู่ประมาณ แปดสิบ อ่ะทีนี้ ลูกค้าสั่งเพิ่มบอร์ดไฟนะครับ ผมจะมีสวิตช์ตรงนี้อ่ะไว้ให้ปิดเปิดบอร์ดไฟ บอร์ดไฟของเราก็จะเป็นบอร์ดไฟที่ปรับสีได้ผ่านแอปนะครับผม ก็จะเลือกได้ทุกเฉดสีเลย หรือว่าจะเป็น step ไฟวิ่งก็ได้ครับ ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โหมด อ่ะทีนี้เปิดไฟหน้าครับผม นี่เรามาดูเลย ไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีแต่ในตัว อ่ะเบรกน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นเบรกน้ำมันไฮดรอลิกแบบบิลลี่แลนด์เบรกน้ำมันไฮดรอลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ อ่าเป็นปั๊มแดงนะ อ่ะส่งให้ลูกค้าดูหน่อย อ่า แล้วคันนี้ลูกค้าก็สั่ง ติดตั้งไฟเลี้ยวด้วยครับ แล้วก็จัดทรงหางแบบสั้นนะครับ เห็นไหม อันนี้คือไฟเลี้ยวเดิมนะครับที่แถม ตัวนี้คือไฟเลี้ยวแบบแต่งอ่ะจะมีไฟหรี่ด้วยนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ยางก็เป็นยางแบบ semi off-road นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อ อาร์ เอ็กซ์ ไปรับประกันครับว่าแรงแน่นอน ส่วน อาร์ เอ็กซ์ Max ความจุแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ยี่สิบหก แอมป์นะครับ รถทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ แอมป์นะครับ แต่ว่า อาร์ เอ็กซ์ Max เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ต้องการขับไกล ก็จะค่อนข้างใช้งานได้ค่อนข้างไกลครับผมจากที่ผมลองนะ ถ้ากด Max Speed ตลอดทางเนี่ยจะได้อยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ แต่ถ้าลูกค้าขับด้วยความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือว่าเกียร์หนึ่งตลอดทางเนี่ย จะได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ต่อชาร์จนะครับ แต่ถ้าลูกค้าขับด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดทาง ลูกค้าจะได้สูงถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับผม ก็มาส่งงานประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครสนใจสั่งซื้อ อาร์ เอ็กซ์ Max นะครับ ก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม